ครับตอนนี้เรามาไลฟ์อีกรอบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้า Center Point of สยามสแควร์ครับหน้า True Coffee ที่อยู่ตรงใต้สถานี บี ที เอส สยามนะครับเราจะอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้คุณพิธาก็กำลังถ่ายรูปอยู่กับผู้สนับสนุนของพรรคเราที่มานะครับเราเพิ่งมาถึงนะครับก็ตอนนี้แถวยาว ตากแดดไปนู่นแล้วครับ นี่ตอนนี้ร้อนครับแต่ว่าทุกคนก็สู้มากนะครับ นี่ตอนนี้พิธากำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ วันนี้นะครับพรรคก้าวไกลของเรานะครับจะมีงานใหญ่นะครับมีปราศัยใหญ่ครั้งแรกของเราที่ลานหน้า สามย่านมิตรทาวน์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ อันนี้คนกำลังเข้ามานะครับตอนนี้คุณพิธากำลัง ถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนของเรานะครับแฟนคลับของพรรคก้าวไกลนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ข้างในสยามพารากอนนะครับก็ มีแป๊บเดียวมีคิวยาวเลยครับเป็นร้อยเลยครับก็ทาง เราไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปในห้างครับเราตั้งใจจะแค่เดินข้ามผ่านมานะครับเลยทางเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าให้ให้ขยับหน่อยเพราะว่าอาจจะขวางทางครับเราก็เลย รีบได้ออกมาตรงนี้แทนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับตรงหน้า Center Point of สยามสแควร์วะนะครับ ก็มีทีมงานพรรค มีอะไรกำลังแจกใบปลิวนะครับมีคุณช่อนะครับมีคุณธนาธร นี่ คุณธนาธรก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีคุณธนาธรนะครับ คุณธนาธรก็มีแถวเหมือนกันครับยาวเหมือนกัน ใครอยากมาเจอกันมาเจอกันได้ตรงนี้นะครับ เราจะอยู่กันตรงนี้ไม่นานนะครับแต่ว่าตอนเย็นนี้เนี่ยเจอกันได้ที่ลานหน้าสยามสแควร์วันนะครับ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงทุ่มหนึ่งเลยอาจจะอยู่ถ่ายรูปกันได้นานกว่านั้นนิดนึงครับ นี่คุณพิธากำลังถ่ายรูปนะครับใครอยู่แถวนี้แวะเวียนมาเจอกันได้ครับ นี่ก็มีหลายคนเลยครับตอนนี้เรามาชวนทุกคน ไปงานปราศัยของเรานะครับ วันตอนเย็นนี้ที่สยามที่สามย่านมิตรทาวน์ครับโทษครับจะพูดผิดทุกทีเลย นี่ก็ได้รับการตอบรับ ดีมากๆครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ ขอขั้นสักสามสิบวิได้ไหมครับผมจะไลฟ์ไลฟ์อยู่ในเพจ